มีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องกรณีข่มขืนนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะเกิดบ่อยเกิดซ้ำซากมากนะฮะล่าสุดนี่เกิดที่เกาะพีพีนะฮะที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับนักท่องเที่ยวคนนี้นะฮะอายุ ยี่สิบห้า เป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งทางตำรวจบอกว่าคือเธอมาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเธอเนี่ยถูกข่มขืนนะฮะเธอบอกว่าเธอมาเที่ยวที่เกาะพีพีเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เป็นผู้หญิงสองคนนะฮะ แล้วก็มาที่เกาะพีพีเมื่อวันที่สี่มีนาคมจะกลับประเทศวันที่เก้ามีนาคมมาถึงก็เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะหลังจากนั้น ก็แยกกับเพื่อน ตัวเองก็ไปไปดื่ม คนเดียว ที่บาร์แห่งหนึ่งริมชายหาดนะครับแต่ว่าเธอก็ยอมรับว่าเธอดื่มเยอะเมาจนไม่ได้สตินะฮะมารู้ตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนอนอยู่บนชายหาด แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยคร่อมอยู่บนตัวเธอนะฮะเธอยืนยันว่าตอนนั้นเธอถูกข่มขืน นะเธอถูกข่มขืนเพราะเธอไม่ได้ยินยอมแต่ว่าเธอเมานะฮะ
ครับ
แล้วพอเธอรู้สึกตัวเธอก็โวยวาย ผู้ชายที่กำลังข่มขืนเธออยู่ก็เลยวิ่งหนีไปนะครับเธอก็กลับมาที่พักแล้วก็แจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ ทางพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เนี่ย บอกว่า สอบถามดูแล้วเนี่ย คือผู้หญิงคนนี้เธอก็ยอมรับว่าวันนั้นเธอเมา แล้วพยายามให้เธอทบทวนว่าเอ๊ะเธอไปดื่มที่ไหน แล้วก็ถูก มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยอยู่บนชายหาดบริเวณตรงไหนพอจะจำหน้าผู้ชายคนนั้นได้ไหมปรากฏว่าเธอจำอะไรไม่ได้เลยนะ
เมาอะทำไมอะ
เมามากไปกินที่ร้านไหนก็จำไม่ได้
โอ้โห
ตื่นมาอยู่ชายหาดบริเวณไหนก็จำไม่ได้
ครับ
อืม
พอจะจำลักษณะรูปพรรณสันฐานของผู้ชายคนนั้นได้ไหมก็จำไม่ได้
อ้าว
มืดแล้วก็เมามากด้วย
อืม
คือสรุปแล้วยังจำอะไรไม่ได้เลย
อืมรู้แค่ว่ามีผู้ชายมาข่มขืน
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
คือยืนยันว่าเธอถูกข่มขืนแต่นอกนั้นเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ
อืม
ตำรวจก็ได้แต่พยายามให้เธอทบทวนความจำอ่ะออกไปตอนกลางวันบ้างอ่ะพาไปตอนกลางคืนบ้างเผื่อจะจำบรรยากาศของตอนกลางคืนได้
ครับ
ว่าเธอออกไปตรงไหนจุดไหนยังไงนะฮะตอนนี้ก็พยายามจะ สืบสวนสอบสวนอยู่นะฮะแต่ระหว่างช่วงนี้เนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะดูแลเธออย่างดี
ครับ
นะฮะดูแลเธออย่างดีแล้วก็แจ้งไปยังสถานทูตให้ได้รับทราบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
อืม
นี่นะครับ
อ่ะคุณบรรจง
พูดถึง คดีข่มขืนนะครับมันก็มีอีกคดีหนึ่งนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่ทางตำรวจอันนี้จับคนร้ายได้นะครับ คนก่อเหตุเนี่ยเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะฮะแล้วก็มีผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบสองปีชื่อนายมนตรีน้ำดอกไม้เนี่ย
อืม
สองคนนี้ เป็นผู้ต้องหาที่ไปร่วมกันก่อเหตุ ฆ่าข่มขืน แม่เฒ่าอายุเจ็ดสิบสามปีนะฮะ
โอ้โห
ชื่อนางนิพาบุตนาเสียชีวิต คาบ้านที่ตำบลคลองภูอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ห้ามีนาคมนะครับ ผู้ตายเนี่ยมีอาชีพขายของชำแล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังขณะที่กำลังนอนหลับอยู่ในบ้านเนี่ย ปรากฏว่า เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีสมมุติว่าชื่อนายเอและนายมนตรีสองคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหลังบ้านจากนั้นนายเอก็ปีนปีนเข้าไปในบ้านบริเวณห้องน้ำโดยเปิดสังกะสีแล้วก็มุดลอดเข้าไปไปเจอผู้ตายกำลังนอนหลับอยู่นะฮะปรากฏว่านายเอเนี่ยเกิดอารมณ์ทางเพศ ใช้ผ้าอุดปากอุดจมูกจนผู้ตายเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ถอดเสื้อผ้าและก็ลงมือข่มขืนนะครับ แล้วก็ข่มขืนเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินได้เงินสดไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็นำเงินนั้นไปแบ่งกับนายมนตรีนะฮะ ทางตำรวจก็ออกติดตามจับกลุ่มนะครับเพราะว่ามี มีผู้ที่แจ้งว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมนตรีซึ่งอาศัยอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนี่แหละได้ขับจักรยานยนต์วนเวียนไปมาหลายเที่ยวจนกระทั่งมีเหตุการณ์ ฆ่าคุณยายนิพาเกิดขึ้นนะฮะ ก็เลยทางตำรวจก็เลยติดตามจับกลุ่มตัวมาได้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะครับ ตัวผู้ต้องหาที่อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยบอกว่าที่ลงมือเพราะว่าตกงานไม่มีเงินใช้
อืม
แล้วก็เห็นว่าผู้ตายเนี่ยขายของชำคิดว่าจะมีเงิน กลางดึกก็เลยปีนเข้าไปในบ้าน ก็เลยไปเจอผู้ตายนอนเกิดอารมณ์ทางเพศเลยลงมือฮะ
อายุเจ็ดสิบสามนะ
เนี่ย เจ็ดสิบสามนะฮะ
ไปเห็นไปเห็นแม่เฒ่าอายุเจ็ดสิบสามเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
แล้วไอ้คนที่ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งจะอายุสิบเจ็ดเองอะ
อือหือ
นี่ฮะ
ไม่น่าจะฆ่าเลยนะนี่ฆ่า
อืม
เขาเลยนะ
แล้วแน่นอนนะเอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ชาวบ้านสามร้อยกว่าคนนะฮะมามุงดูสาปแช่งส่งเสียงด่ากัน
คนตึม
โอ้เต็มไปหมด เนี่ย
โอ้ มันยังเป็นผู้เป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตายแล้ว บ้านเมืองนะฮะ อีกคนหนึ่งก็ข่มขืนนักชาวต่างชาติคนนึงก็ข่มขืนแม่เฒ่า
ครับ อืม
โอ้ อ่ะมาดูเรื่องดีๆบ้างนะ
ครับ
วันนี้ตำรวจสุวรรณภูมิถูกจับกุมได้ สามคน
มันดียังไงเนี่ย
หรือ
ดียังไงเนี่ย
ทำไมหยิบอันนี้ข่าวแต่ละข่าวมันมีแต่ข่าว สามคนเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับวันที่หกมกราคมตอนบ่าย บ่ายสองโมงครึ่งตำรวจสามคนก็คือจ่าสิบตำรวจสมัย รัฐจางวางสิบตำรวจเอกจักรพันธ์ปานประเสริฐสิบตำรวจเอกเพชรฤทธิ์ปานไทยสงฆ์นะครับสามคนนี่อยู่สภ.สุวรรณภูมิ ปฏิบัติหน้าที่ในสนามบินนะฮะ ได้เข็นรถเข็นมีกระเป๋าเดินทางสีเขียวไปยังช่องทางออกศุลกากรก่อนตำรวจทั้งสามคนได้บอกกับทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรว่าขอผ่านหน่อยไม่ต้องตรวจนะฮะบอกว่าเป็นของผู้ใหญ่ไม่ต้องตรวจหรอก เจ้าหน้าที่ด่านตรวจเขาไม่เชื่อฮะจะขอตรวจนะฮะแต่ตำรวจทั้งสามคนก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็บ่ายเบี่ยงไปบ่ายเบี่ยงมาก็ทำเนียนคือเข็นไปเลยเข็นผ่านมาเลยนะครับแต่ที่สุดก็ถูกตรวจอยู่ดีนะครับผลการตรวจนั้นเจอของกลางเป็นนอแรดสี่นอน้ำหนัก สิบจุดหก กิโลนะฮะสิบกิโลครึ่ง นอแรดอันใหญ่เนี่ยถูกตัดออกเป็นสามท่อนแล้วก็ซ่อนในตุ๊กตารูปฮิปโปที่ทำจากไฟเบอร์ นอแรดชิ้นเล็กสามนอถูกห่อด้วยกระดาษฟอยล์มูลค่านอแรดทั้งหมดนั้นจะประมาณ สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทนะฮะ นี่ซ่อนในกระเป๋าเดินทางสีเขียวใบนั้นเจ้าของเนี่ยคือนายฟาร์มกวางล็อก เป็นชาวเวียดนามอายุ สี่สิบห้า ปีเดินทางมาจากโมซัมบิกแอฟริกาด้วยสายการบินเอธิโอเปียแอร์ไลน์บ่ายวันนั้นเลยนะฮะ หก มกราคมนะฮะระหว่างรอเพื่อเดินทางออกจากประเทศไทยด้วยเครื่องบินจากสุวรรณภูมิจะไปเวียดนามในเวลา ห้าโมงเย็น แล้วก็ตำรวจก็ไปนำตัวนายฟาร์มกวางล็อกมาสอบสวนตอนที่นำนายฟาร์มมาสอบสวนนั้นนายฟาร์มได้ประสานกับนางลอยจันทวงศาอายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนลาว บอกว่าเป็นล่ามของผู้ต้องหาให้เข้ามาเจรจากับทางเจ้าหน้าที่นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจค้นร่างกายและกระเป๋าสะพาย ก็เจอหนังสือเดินทางเจออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็พบเงินไทยสกุลนะฮะ ไทยเป็นแบงก์รวมประมาณสักแสนบาทนะฮะแล้วก็มีเงินสดสกุลโมซัมบิกด้วยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าล่ามที่ชื่อนางลอยชาวลาวเนี่ยพยายามจะเจรจากับตำรวจ นะฮะเพื่อที่จะอะไรก็ตามแต่นะครับ
อืม
แต่ที่สุดแล้วไม่ได้ผลนะฮะ
ครับ
นางลอยเนี่ยหลบหนีออกจากสนามบินสุวรรณภูมิไปตำรวจก็ต้องออกหมายจับนะฮะคนที่เป็นล่ามคนนี้ด้วยนะฮะ
อืม
ส่วนนายฟาร์มกวางล็อกเจ้าของนอแรดนั้นก็ส่งดำเนินคดีตอนนี้ฝากขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ค้านการประกันตัวนะฮะ ส่วนตำรวจสามคนตอนแรกนั้นมารับทราบข้อกล่าวหาสองคนอีกคนหนึ่งไม่มาก็คือจ่าสิบตำรวจสมัยรัชจางวางแต่ภายหลังนั้นสมัยรัชจางวางก็เดินทางเข้ามามอบตัวตามหมายเรียกนะฮะ
ครับ
ก็มีความผิด นะครับทั้งสามคน มีความผิดในข้อหาพา พกพาของที่ยังไม่ได้ชำระค่าภาษีอากรหรือของต้องห้ามนะฮะหรือของที่ยังไม่ได้ผ่านศุลกากรโดยถูกต้องเข้ามาในราชอาณาจักรโดยเจตนาจะช่อค่าภาษีอากรหลีกเลี่ยงต้องห้ามนะครับแล้วก็นำเข้าซากสัตว์ป่าชนิดที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดก็คือนอแรดเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
อืม
สามคนเลยนะฮะ
อืมอืมอืม
ครับ
นี่แล้วก็ในระหว่างนี้ก็
หืม
ระหว่างที่มีการแถลงข่าวนั้นก็มีคุณสตีเวนกันเนอร์นะฮะผอ.มูลนิธิฟรีแลนซ์ฟาวเดชั่นมูลนิธิเกี่ยวกับการต่อต้านค้าซากสัตว์ป่ามาร่วมฟังและสังเกตการณ์ด้วย
อืมอืมอืมก็แสดงว่าตำรวจสามคนนี้เนี่ยไม่ได้อ่านข่าวเลยใช่ไหม
นะฮะ ที่ก่อนหน้านี้ที่คุณธีระอ่านใช่ไหม
เออที่ตำรวจคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า พวกงาช้างนอแรดเนี่ย
ครับ
ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วช่วงนี้เขาประชุมไซเตสเขาก็เข้มงวดกวดขันเรื่องนี้ด้วย
ครับ
เออ
โอ้โหไม่ได้รู้เรื่องเลย
นี่แหละนี่แหละ โทษของการไม่ได้ดูรายการเรา
เออ
ใช่
ถ้าติดตามดูรายการเราก็รู้อยู่แล้วว่าตำรวจเขารู้ว่าตำรวจพวกคุณเนี่ยทำอะไรกันอยู่
ตำรวจเขารู้ อืม
อืม
เขากำลังเข้มเคร่งครัดจับอยู่ดันทำอีก
นั่นน่ะสิ นี่ฮะ
เราพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ สีดูลักซ์เดิมเป็นที่รู้จักกันภายใต้ยี่ห้ออะไร ก สี ไอ ซี ไอ ข สี ไอ ซี ยู พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์สัปดาห์ละสามรางวัล